Time to get off of the ground.
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ เราจะมา ติด ตีนตุ๊กแก ในตัวเจ้าปัญหา นี่ ตรงแฟริ่งข้างๆของ CBR650F ที่มันชอบหลุดดีนักหลุดดีหนาเนี่ยนะ ผมก็เลยจัดกาวตัวนี้มา เป็นกาวของทีโบน กาวทีโบนต้องผสมกัน2ตัวนะครับ อัตราส่วน 50:50 ก็คือ 1:1 เท่ากัน เราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ผสมเท่าที่เราใช้เนาะ นะครับ นี่ผมแกะออกมาแล้วเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง2ตันเลยไม่รู้จริงป่ะนะ <laughs> โอเค คือกาวตัวนี้ก็ หลังจากที่เราผสมแล้วตอนติดชิ้นงานเราไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่า ประสิทธิภาพสูงสุดก็จะอยู่ที่ หลังจากที่เราทิ้งไว้1วันนะครับ แล้วค่อยเอาชิ้นงานมาแปะประกบกัน หมายถึงว่า พอเราติดชิ้นงานไปกับ แฟริ่งปุ๊บ แต่เราอย่าเพิ่งเอาตีนตุ๊กแกอีกด้านหนึ่งมาแปะกันนะ ก็คือปล่อยทิ้งไว้ก่อนวันหนึ่งให้ชิ้นงานมันติดสนิทก่อน แล้วหลังจากวันหนึ่งแล้วเราค่อยเอามา ติดกัน แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะติดเราต้อง เห็นนี่ไหมครับ พวกเศษกาวสองหน้า เศษกาวสองหน้าที่ติดอยู่ในเนี่ยหลังตีนตุ๊กแกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแกะออกให้หมดเคลียร์ออกให้หมดเลย อันนี้ผมออกหมดไปแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่งยังไม่หมดเลย แล้วก็ที่รถด้วยนะครับ อย่างของผมมันยังเหลืออยู่ เห็นเปล่าเนาะ เนี่ยครับ ผมต้องแกะออกให้หมดเลย อันนี้ของผมสองฝั่งเลยนะ แต่ฝั่งขวานี่ ผมรู้แล้ว ฝั่งขวามันติดมาเป็นกาว 3M เหมือนกัน นะเดี๋ยวผมต้องแกะออก ที่ผมพูดไปคลิปนู่นคลิปที่แล้วนะ ผมคิดว่าเขาใช้กาวประเภทอื่นติดที่ไหนได้เป็น 3M เหมือนกันครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ ผมอาจจะไม่แกะนะ ผมอาจจะติดแค่ฝั่งเดียวก่อน เพราะตอนนี้ยังแน่นอยู่เลยครับไอ้ฝั่งที่ติดกับแฟริ่งยังแน่นอยู่เลย เดี๋ยวผมต้องเคลียร์เนื้อกาวออกให้หมดก่อนแล้วค่อยแปะ มา โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เนื้อกาวก่อนครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเสริมมาหน่อยครับผม เมื่อวานผมนั่งเช็ด เนี่ยเอาคราบกาว 3M ออกจากข้างหลังเนี่ยกว่าจะเอาออกได้ยากมาก ผมเลยไปหาวิธีอื่นมา ก็เลยได้ไปเจอตัวนี้มา ช่วยแบบลบพวกคราบกาว 3M ได้นะครับ เท่าที่ผมไปเจอข้อมูลมาก็จะมีสเตลีน มีน้ำส้มสายชู มีน้ำมันสน แล้วก็มีWD-40 ครับ ที่ช่วยลบคราบกาว 3M ได้ พอดีผมมีตัวนี้อยู่ ผมก็เลยเอามาลองใช้ มันใช้ได้ผลนะ เอาสเตลีนเนี่ยมาทา ตรงคราบกาว 3M ที่ผมลบไม่ออกเนี่ยเอามาทาไว้สักทิ้งไว้ประมาณสัก10 กว่านาทีนะ แล้วค่อยเอาผ้าเนี่ยมาเช็ดออก ก็เช็ดแรงเบาก็อยู่ตามขนาดว่าไอ้คราบกาว 3M เนี่ยเหลือเยอะหรือน้อยแค่ไหน ถ้าของคุณเหลือเยอะคุณก็เช็ดแรงๆไปเลย นะจนออกเกลี้ยงเลยครับ ที่ตัวรถเหมือนกันครับ ผมก็มาใส่ คือเมื่อวานผมก็ เช็ดโอ้เช็ดจน แบบขูดจนเจ็บมือหมดเลยครับ ขูดไงก็ไม่ออก จนผม ไม่ไหวแล้วเลยไปหาข้อมูลมา ว่าใช้อะไรที่มันลบคราบกาว 3M ได้บ้างก็เลยได้ตัวสเตลีนมา แต่น้ำมันสนผมไม่แน่ใจว่า นี่เห็นว่าไม่เหลือแล้วครับ ออกเกลี้ยง ผมใช้สเตลีน แต่น้ำมันสนนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันกัดสีหรือเปล่านะ ผมก็เลยไม่เอามาใช้โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราทากาวกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ เอากาว2ตัวเนี้ยมาผสมเป็น1 ต่อ 1ผสมอัตรา1 ต่อ 1นะครับ อันนี้เข้ากันแล้ว แล้วก็ ทาแล้วก็ไปแปะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเข้าไป ในนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะตอนเสร็จแล้วครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ผมแปะไปแล้วเรียบร้อยแล้ว มันมี แตกส่วนเกินมานิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันแห้งอยู่เงี้ย วันหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยเอา ไปแปะกับข้างๆ ผมก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ย วันหนึ่ง เพื่อนๆครับ แถมอีกหน่อยหนึ่งครับผม คืออย่างนี้ครับ นี่ คือถ้าติดไว้เฉยๆมันจะไหลครับ คือมันจะไหลลงมาผมเลยเอาก๊อตเทปเนี่ยมาพันกับ ไอ้แท่งๆนี้ก็คือคัตเตอร์บัตที่ปั่นหูนะครับ ผมตัดปลายออก แล้วก็ก๊อตเทปแปะ ดันมันไว้ไม่ให้มันไหล คือกาวตัวนี้มันแห้งค่อนข้างช้าช้ามากนะครับ เขาบอกอย่างต่ำก็ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าคงไม่สนิทนะครับ ดีที่สุดก็1 วัน นะอย่างนี้นะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย